สัตว์เลี้ยงโยดครับ งานผาดอีกแล้วมันนี่ตรงนี้ทำงานกลางวันเลยบาน <laughs> งานผาด
แม่นก็บ่
โยดตุ่มเลย เว้ย มันบ่ได้เป็นด่างแต่นี้มันเวียนเป็น
แม่นมันใหญ่ห้างใหญ่เลย
โอ้ ยเป็นใส่ถุงเลย โอ้ไงครับ สอง
ไอ้
สี่ มาหลายเถอะ
หลาย หลายผลอยู่นี่ เริ่มดำอยู่
โอ้
หลีเด้
มันบ่คือยังขึ้น เย็นเลย
เอาวาง ไว้ล่ะ
โอ้ เอาลางเตรียมเลย
เป็น
เจ้าของเปิดออกแดงจึงคือมัน150นี่ล่ะ สร้างรายได้นี่แล้วเฮ็ดอยู่15มื้อโอ้ยกูเศร้าเมียมันว่ากันสิยากมันนี่
มันบ่ผ่านยังไงดิ
โอ้ยข่อยไป นี่ช่วงเขาต้องข้ามนี่
ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่ครับ
ข่อยไปแช่3-4อัน อาทิตย์หลังมาให้ก่อนป๊าด
เพิ่นเรียกว่าเฮ็ดผิดกฎเขาก็บ่ให้
เขาหยุดเชียงมือข่อยไปแล้วป่านนี้เขาว่า มันก็ให้คนออกมาเว้าสู่ฟังว่าหลังจากหยุดเชียงมือแล้วถ้าบ่
งานผาดครับพี่น้อง
โอ้ย
ห้างตัวโยด เลยได้เอากลางเว้น โหลดลงเบิดเลย โอ้ย
ของสิจ่อยเป็นยังไงของสิบอก
หวดแรก
ได้เงินได้คำของเขาหรอ
คัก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 
บ่ไปโพสต์ไปซื่อๆข้อยบ่ได้ไปสิอันมัน
เต็มเต็มเต็มหวดแรก เด้อหวดสองคนสิกำลังสิเอาลง
ยาม
เต็มถาดเลยห้างไงไร
การเชื่อเศร้า ใหญ่เด้
บ่ทันได้ถ่ายสตอรี่ว่าสิลงสตอรี่
ทั้งเบิด การถ่ายเฮ็ดแล้วคิดว่าสิได้อยู่ เกือบ 3 โลอยู่
โล
แม่นเดี๋ยวสิ ยังนำตายอยู่
บ่แล้วถ่ายคลิปด้วยนี่เจ้าให้เจ้าเคาะน้ำดิ
ขอมันสิเฮ็ด
เพราะมันขูโคโคนะสิเบิ่งมันโตมันโคโคนำ
คู่โขกคู่โขก ถ่ายคลิปด้วยเนี่ยนี่เอาเคาะเคาะ
เออได้
เพราะจังได๋ผู้หนึงอยากอ้าว
นั่นไหม ผมถ่ายคลิปด้วยนี่
ได้คลิปเออ
ถ่ายแล้ว
มาน
เบิ่งตัวมันขูลงน้ำเด้อ
มานมือนี่มาน
ขูโคบโคบ เออ โคบโคบว่าแม่ โชคๆมันๆเด้อสาธุ
ผลประกอบการมื้อนี้ครับ
มานี่แน่ไม่ไล่
ร่วมถาดครับ2 กิโล 3 ขีด
มึงก็ตัดผมน้ำเพิ่นขึ้นไปที่ละลูก